ส่งงานครับ Honda Freed นะฮะ เดิมสนิทนะครับล้อ 15 ท่อเดิม คันนี้จูนน้ำมันโซฮอล์91 นะฮะ ลูกค้าเพิ่งได้รถมา แล้วก็เป็นการแก้งาน remap จากที่อื่นด้วยนะครับ คันนี้โปร 5,000 นะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไวแบตัวจัดส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็ไปโดนจูนนะจ๊ะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่างนะฮะ เดี๋ยวรอพี่ กระบะเขาไปแป๊บนึงนะฮะ คันนี้ลูกค้าเพิ่งได้รถมา 2-3 วันนะครับ แต่ไฟล์เดิมติดรถมาคือรถจูนมาแล้ว คันเร่งพุ่งมาเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นการแก้ไฟล์จากที่อื่นด้วยนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเรามาลองดู speed test กันนะครับ ไม่เกือบแสนนะฮะ ไป ล้อ 15 ท่อเดิมนะครับ คนละทรงแน่นอน โอเค โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Honda Freed นะฮะ ลองดูครับมีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับอัตราเร่งเป็นยังไง พีจูนคันละ 3,500 บาท หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้มีในส่วนสำคัญทางด้านที่ทำนะฮะ แล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงิน อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะฮะคลอง7ให้บริการแต่งานจูนนะครับรวมถึงจูนนอกสถานที่ก็จูนอย่างเดียวนะครับ บวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 4 ช่องทาง YouTube Facebook Google Map แล้วก็ TikTok นะฮะ พิมพ์พีจูนรีแมป Honda เจอทั้ง 4 ช่องทางเลยนะฮะ แล้วก็ทั้ง 4 ช่องทางผมได้เบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะจ๊ะ โอเค ก็ส่งงานครับ ขอบคุณครับ